ค่ะ มาแล้วนะคะ อเมริกาโน่ไข่ผำ กาแฟอเมริกาโน่ ใส่ไข่ผำด้วยนะคะ โอ้ น่ากิน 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 โอ้ น่ากินไหมคะ พิซซ่า อบชีสไข่ผำพี่น้อง โอ้ กินให้รู้นะคะ อย่าให้ไผตัวใดเด้อพี่น้องมาซิมมากัน นี่ พิซซ่าอบชีสใส่ไข่ผำด้วย แล้วก็ สลัดหลวงพระบาง โอ้ยจานใหญ่มาก มาสองคนกินให้หมดนะคะวันนี้นะคะ สลัดหลวงพระบาง แล้วก็ ข้าวไข่ข้าวไข่ข้นนะคะ โอ้โห ทุกอย่างน่ากินมาก มากินมาชิมกับยายละเอียดค่ะ พามาชิมนี่ พามาชิม มาชิมมาชิมค่ะ มา เนี่ย มีกาแฟด้วยนะคะ กาแฟอเมริกาโน่ไข่ผำค่ะ ของคุณตาก็เป็น ชาเขียวไข่ผำนะคะ ใส่ไข่ผำด้วย นี่นะคะ อยากจะพามากิน ตัวนี้เราก็ลองเคยเคยลองกินแล้วอร่อย อันนี้ก็ลองกินแล้วอร่อย ต่อไปก็จะลองกินเป็นพิซซ่าพี่น้อง เขาบอกว่ากินร้อนๆอร่อย มา มาลองกันค่ะ เออใส่ซอสพริกกันนะคะ เราชอบซอสพริกเนาะ
เพิ่นเขาเลือดมาเพิ่นก็มีแห้งเพิ่นก็กินยาประสาทหัวใจ
อืม มาลองกันค่ะ
เขาก็เลยเขาเลือดให้เพิ่นมีแห้งบาด มีแห้งแล้วเพิ่นก็กินยาประสาทหัวใจ
ว้าย มาลองมาลองค่ะพี่น้องมาลองกันค่ะ
บัดนี้โทรศัพท์โทรศัพท์คนแม่แล้วก็บอกไปก็แย่งก็บอกไปว่าไปเบิ่งเนี่ยอยู่เดือด
ใหญ่ไผก็ตัวพี่น้อง
มันเบิดอยู่นู่น
อืม
โทรศัพท์เขาโทรโทรศัพท์ของโลก
อร่อย กินร้อนๆอร่อยอืม
เป็นทางของใส่ดีกว่า ค่อยเป็นแต่เดี๋ยวมาเนี่ย บอกมาบอกแม่ก็น้ำมันไปเติม
อืม อืมอืมอืม
ใช่แล้ว
ไลน์เธอทำไมไม่รับสาย
ยาน่ะบ่เราก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ส่งรูปไปก็ส่งของมา
บัดนี้ไปหาหมอเขาฉีดยาให้สองเข็ม
เอาเพื่อนไงอยู่กรุงเทพ
มีแห้งเศร้า เลยไปส่องเพิ่น
โทรประจำเลย
เราบ่กินจ้ะ
เบาหวาน
แม่นสี่เม็ดก็ยังปั่นว่าเจ้าของ
หัวอยู่ผสมกัน
เจ้าของมีแห้งบ่กินค่อยกินแค่สี่เม็ด
ทำไมไม่เอาแต่
ก็
ทำไมมันมาขายมาใหม่
เราบ่กินสองมื้อเอา
เขาเพิ่งซื้อจากกรุงเทพซื้อมาไงก็ย้ายอยู่
เราคนไทยนะ
อืม
เอา เจ้ามีอาการอยู่แม่นบ่
ไม่ไม่ไม่เขา
ช่วงที่เขาให้กินเขาสิมีเวลาระยะเวลาแม่นบ่ เพิ่นว่าอู้เขาเลี้ยวมามีแห้งก็บ่กินดอกยามื้อนี้
เขาจะรู้ไหมมันจะไม่เคยถามเขากินแค่คนเดียว
คนละโรคคนละ
อืม
มันก็อยู่กับ
โรค
อืม
ลูก
แพงที่แพงอยู่แต่ว่ามันมันขายไม่ออก
ไข้แล้ว
นี่มีคนก็จะขายอยู่ห้าสิบไร่
กี่เราบ่ลงแต่ไข้ตอนนั้นบ่พาไปเบิดที่
ไม่ขายได้หรอก
มองอันมองมือ
เขาจะขายแพงแต่ว่า
บ่แดนว่าบ่แดนเฮ็ดกินบ่ได้กินเบียร์หลาย
จะขายบ่ออก ขายถูกเขาก็ไม่ขาย ขายถูก
อันแม่แวว
ขายถูก
อันอันมันคือเป็น
ขาย
เออเออพูดถึงขายที่
คือเป็นจังซี่รถเจ้าน้ำมันสิเบิดบ่
มีคนเขาอยากมาที่เรา
พิซซ่า
สองคน
งาน
สองคนก็ไปบ้านยายหยิมซะก่อนเอารถยายหยิมเมื่อแม่ว่า
มีคนอยากได้มาที่ตอนไหนเขาบอกให้
ฮอดอยู่ดอกฮอดอยู่ดอกเพิ่นว่า
ไปหาคนบอกมาซื้อ
บ่แม่นอัน กับกับกับออกมาจากนี่บ่บ่ไกลว่ามันสิเบิดก็โทรไปว่ายายหยิมเอารถเราออกมา
สองล้านห้า
โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาแม่ว่า เพิ่นก็ว่าสิฮอดอยู่ดอก
บ้านจัดสรรก็แพง
ไม่ทุกวันนี้เขาไปซื้อบ้านจัดสรรกันหมดแล้วเพราะว่า มันได้ทั้งที่ทางบ้านแล้วเวลาเงินไม่พอ
อืม เป็นหมาน้อยข้างล่าง
ของที่มันก็เอาเข้าธนาคารให้เราธนาคาร
เบิดประมาณ
แล้วแถมเราเวลาไปไหนมาไหนปลอดภัยมียามอยู่
อืม
เบิดแม่
คนสมัยนี้เขาจะอยู่บ้านแบบนี้กัน
แต่แต่
เพราะว่า
มันมีส่วนกลาง
การ
มีรปภ
สามสอง
ไม่เอาบ้านเราก็ไม่มีที่
ที่น้ำมัน
ไม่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 เอาคอนโด
ล็อกดูแล
น้ำมันจะ
เอาบ้านจัดสรร
คอนโดไหนมีมันไม่ต้องห่วง เออก็นี่แหละคอนโดนี่แหละที่เพื่อนฉันมาซื้อเอาไว้
ก็
ล้านเก้า
รถเป็นรถเสียแล้ว
เราไม่รู้แต่เขาเวลาเขามา
มาเป็นประจำดี
ตอนที่มันตอนที่มันโฆษณาแต่มันเป็นห้องเดียวห้องเดียวไอ้ที่กำลังจะเปิดใหม่นี่ประมาณล้านล้านห้า
ดีเบิดแล้ว
แต่มันค่าส่วนกลาง ไอ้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 คอนโดเนี่ย
ไอ้คอนโด
ขายดี
ไอ้คอนโดเต็มหมดแล้ว
เต็ม
ตอนตอนซื้อเอาไว้นะในราคา
ส่วนกลางมันมีสระว่ายน้ำมีอะไร
ไอ้คอนโดนี่ไม่มี
มียิมมียิม
ใช่ใช่ไอ้คอนโดตรงบ้านฉันอะไอ้ตรงตรงที่
เออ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 
เต็มหมดเลยแต่ขายดีขายกันหมดแล้ว
เออ ว่า
เราไปที่มาแต่ว่า
ตามทาง
ไม่ได้
เขา ว่าเพิ่นสิใส่ชุดไทยเนาะมีมีงานเนาะมีงานก่อนสิว่าลูก
งานเอียง
เออ
เออ
แม่ มื้อมื้อ ใส่มื้อใส่มื้อบัดนี้แม่เพิ่นไปเฮ็ดยา
ใส่
บัดนี้ว่า มาลองมื้อคืนมื้ออื่นใส่เพิ่นว่ามาเบิ่งลายอีกว่า มื้ออื่นติ
สลัดสลัดหลวงพระบาง จานใหญ่มาก ละเอียดจะสั่งกินประจำเลยค่ะพี่น้อง อร่อย
แล้วแต่โรงเรียน
อืม อร่อย
เขาบอกนะ แต่ก็เลยเขาก็เลยไม่ให้ใครเที่ยวแต่ฉันแบ่งไป
ไม่
เพราะว่าตอนนี้เธอจะต้องไปหาหมอตาไปเอายา
วันเธอก็ไปเที่ยวด้วยอีเที่ยงเที่ยงมันต้องทำให้ฟันแข็งแรง
ก็มา
อืม
มาทำเสียงที่